โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Wild Bandito นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 5,000 กว่าบาทนะครับ เป็นได้นี้ผมจะประเดิมไปที่ bet 200 เลยนะครับ จัดไปครับท่านผู้ชม auto 10 รอบไปก่อนเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ GC Win 99 นะครับ ดูซิว่าทุน 5,000 นี่ผมจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่า auto 10 รอบจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยรอบนี้ก็ขอจัด bet หนักไว้ก่อนละกันท่านผู้ชม แตกหนักก็จะได้เลิกไวนะครับ เอาแล้วไง ลงไหมล่ะเพื่อนเรียบร้อยครับท่านผู้ชมจัดไปครับ scatter 4 ตัวนะฮะ มาหมุนฟรี 14 รอบนะครับ ปกติลงแค่ 3 ตัวก็หมุนฟรี 12 รอบเองนะฮะท่านผู้ชมดูซิว่า bet 200 รอบนี้ จะเอากำไรออกมาได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องลุ้นเข้าฟรีอย่างเดียวนะ บอกเลยว่าเกมนี้สามารถแตกนอกได้เลยนะครับ ถ้า combo ไหลดีนะครับ เท่าที่ผมเล่นมาก็คือแตกนอกบ่อยมากนะครับท่านผู้ชม มาไปต่อเลยนะครับ A มาจัดไปครับผมดอกนี้ 7,140 กว่าบาทนะครับ มา มันต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชมบวกมา 9,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้รอบหมุนฟรีเหลือตั้ง 10 รอบสุดท้ายนะ ดูซิว่าจะเด้งออกมาทั้งหมดกี่บาทนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ มา 5 รอบสุดท้ายนี่ขอให้ขึ้นมาสัก 20,000 ก็โอเคนะ มาต่อเลยเพื่อน สวยจัดไปครับท่านผู้ชม จังหวะนี้เข้าลาย K กับ J นะครับได้มาที่ 3,700 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น 14 แล้วนะท่านผู้ชม มา 2 รอบสุดท้ายนะครับ จะไปได้สุดแค่ไหนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม รอบนี้ก็ได้มาที่ 20,300 กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวผมขอใช้ auto ให้หมดแล้วกัน ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่รอบเองนะครับ
Claro que sí.
โอเคครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ